ทางช่องเป็นสื่อกลางแนวทาง โปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมครับ
ค่ะเมื่อนี้มาพ้อกันอยู่ที่วัดกุดแฮค่ะ คุณผู้ชมบังเอิญค่ะมาพ้ออาจารย์ศักดิ์สิทธิ์เพิ่นก็เลยปล่อยแนวทางบอกแนวทางตัวเลข ให้พี่น้อง FC ให้โชคให้หมานว่าสั่นค่ะ เห็นอยู่ไสฟาดโลดแตกเนี่ยว่าสั่นพี่น้องฉายาเพิ่นเนาะ ถือโอกาสสวัสดีพี่น้อง FC สวัสดีปีใหม่เนาะค่ะเฮาจะร่ำรวยปีใหม่โชคดีปีใหม่ไปด้วยกันเนาะ ไปบานี้ค่ะ พี่น้องมาเข้าไปฟัง แนวทางของอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์นำกันเลยค่ะ
บวกล่างห้ามจับใส่กัน
อ๋อ อันไหนเป็นบนอันไหนเป็นล่างมาเนี่ย
เนี่ย
หาเป็นบนให้เป็นล่าง
หาเป็นล่างคือเก่า
หาเป็นล่าง
เก้าก็เป็นบนคือเก่าตัวเก้าก็คือเก่าเต็มคาราเบลจุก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  เอาไปคักๆโลดเจอที่ไหนฟาดเลยแตกแน่รับทรัพย์คือเก่า เต็มคาราเบลจัดนักๆเอาจุกจุกไปเลยจุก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 
งวดใด
จักร้อยใบ
งวดใดนี่
17 มกราคมปี 2566เอาไว้จักร้อยใบลอตเตอรี่รัฐบาลไทยเฮา
โอ้มั่นใจคักปานนันติ
ครับจุกจุกลดละเนาะนักนักลดละเนาะเฮ้ยเสียเอาจัก300คือพันคุณพัน
โอ้หนักๆจุกๆ โอ้ จัดหนักตัวนี่
เต็มคาราเบลจุกจุกยิ่งว่ารับเจอที่ไหนฟาดเลยแตกเนี่ยความรับทรัพย์ก้อนตัว
ตัวใดล่ะ
052
052
ตัวเน้นคือ05
ตัวเน้นคือ05โอ้
แต่ว่าบนบอกให้แต่เก้าเก้ามาบนเก้ามาบนคือเรา เก้ามาบนหกไม่มา
เด่นเก้าบน
ครับผม
แต่ว่าบ่สามารถ
แปดบ่มา
แปดบ่มา
ล่างแปดบ่มาหามา
ห้า
สี่ไงเอาจุกจุกจัดให้แบบเต็มเต็มไปเลยคาราเบล
อาจารย์ฮู้ได้จังไดว่าแปดบ่มา
อ่ะ กับเอาอยู่ดีเลยครับก็รู้ตอนนี้แหละตอนให้อยู่นี่ให้05ไหมผมไม่ได้ให้58นี่ผมให้05 ตัวเน้น
อยากฮู้ว่าที่มาเป็นไหนคือฮู้ว่ามันบ่มาซั่นนี่
คือส่งศูนย์แต่นอนสิมาแห้งอีหลีแหละ
กับว่ามาตัวผมให้05 ตัวเน้น
นั่น
โอ้ศูนย์มาแห้งอีหลีอะ
<laughs> ผมให้ตัวเน้น05ผมไม่ได้ให้5885 เด้ผมไม่ได้ให้เลขตัวเก่าออกมาได้บ่ได้แต่ว่า
ผู้ใจ
อยากให้ FC เฮารับทรัพย์ก้อนโตเจอที่ไหนฟาดเลยแตกแน่เอาไปจุกจุกรับเต็มคาราเบลไปเลย
ค่ะ แต่ว่า
งวดวันที่17มกราคมปี2566นี่ พิเศษปกติจะออก16แหละแต่ว่ามกราเขาเลยออก 17กุมภาก็ออก16มีนาก็ออก16เมษาก็ออก
ค่ะ
ครับ
16แต่ว่ามกราพิเศษเอาไปจุกจุกเฮารับเต็มเต็ม รับทรัพย์ก้อนโตเจอที่ไหนฟาดเลยแตกแน่ตัวเน้น05 05
ล่าง
บน
05ล่างเฮือบน
ล่าง
นี่
หามาไหมครับผม
หามาล่างเก้ามาบนแม่นบ่ค่ะ
ถูกต้องครับผม
เก้าบนยืน
เอาหยังใส่บัดนี้เก้ามาบนน่ะ
4
94
บ่
94ตัวเดียว
นี่
บนให้ไปเลยสองชุด จุกจุกรับเต็มเต็ม
94บน05ล่าง
94บน ล่าง05แต่ว่าตัวกันคือ52
ขออนุญาตนะอาจารย์
ตัวกัน 52
นะ
ถามมันบอกชุดนี้แต่เอาเงินน้ำอาจารย์บ่ครับ
เอา กันมัน พี่แอดมินคือว่าไงกัน
เอา
ถาม
รับประกันบ่นะเพิ่นว่า
อะ
ประกัน
รับประกันบ่จังสินะ
โอ้อยากรู้ว่ามันสิออกแต่คือผมให้ 05รับทรัพย์ก่อนตัวแน่นอน
ครับผม รับประกันเลย
รับประกันแล้วก็บนผมหาให้เลย49 94
รับประกัน บ่แต่
แต่ว่าบนผมให้กลับล่างไม่ต้องกลับ
เอาเขียนก่อน
ร่างไม่ต้องกลับ
ถูกต้อง
สามตัวให้052มาเป็น
ถูกต้องสามตัวคือเป็นสามตัวสามตัวไม่ใช่ชุดสามตัวดิ
เลขมาก
สามตัว
ให้สามตัวไม่ใช่ชุดสามตัว
อืม
อ๋อเลขเด่น0
อ๋อ
ครับผม
เว้น5แล้วก็เว้น2
อืม
คือผมก็เลยให้มันออกสักชิดออกสักชิดงบหน่อยรัฐบาลไทย
เลขเด่น ตัวไหนละปิวลง
ก็เลยให้มันหน่อยชุดลงเอาไปเต็มคาราเบลจับนักจุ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 ก
อืม
เงินละเงินให้เฮาสิได้เป็นกอบเป็นกำกันว่าง่ายๆวันที่ 17มกราคมปี2566นี่
ได้เต็มกระเป๋า
นี่สิว่าเอา
เอา
ไม่เอาแล้วเนาะอาจารย์
เอาตัว
กันว่าเอาพ้นบ่ออกให้ดีรัฐบาลไทย
อาจารย์นี่
ไม่เอาตัว
<laughs>
รัฐบาลไทยพร้อมที่จะแตกพร้อมที่จะแตก
คือส่งศูนย์เดี๋ยวเนาะ
เอาเขียนตัวใหญ่
งบหน่อยรัฐบาลไทยลอตเตอรี่เฮาละ
เอาเขียนให้แน่บาทนี่
ฮะ
เขียน
เอาเขียนเออเอา
เขียนวันที่พร้อมเด้ออาจารย์
อาจารย์
ให้เราเขียนให้เราเขียน
บัน
เขียนแล้วก็มาโชว์
ๆลายมือสวยดิอาจารย์
พอศักดิ์สิทธิ์บ่ธรรมดานะครับ
โอ้ย
ธรรมดาดิ
ตัวใหญ่ๆนะครับ
เมื่อไป สวดมนต์ข้ามปีแล้วก็สะกิดคาง
สวยบ่สวยขอตั้งให้เฮาได้รับทรัพย์ ปู่ฤาษีบอกว่าขอให้เฮาได้รับทรัพย์สวยบ่สวยก็อย่าเฮาได้รับทรัพย์อยู่ซื่อรถหน้าหมู่เจ้าอยากให้พี่แอดมินได้รับทรัพย์ก่อนตัวอยากให้ FC เฮารับทรัพย์ก่อนตัว
ให้โอ้มาแล้วเด้อพี่ว่าซั่น <laughs>
ส่งท้ายปีเก่าก็รับไปแล้วบ่หน่อยหมื่น เป็นนี่ปี66งวดแรกของปี66ก็สิได้ของขวัญปีใหม่เบิ่งนึงของขวัญปีเก่านี่
ครับ
ค่ะ
ครับ
ปีใหม่นี่คือวันที่17มกราคมนี่จะได้ทันทีเลย
โอ้มือนี่ส่งรูปรอไว้อาจารย์ก็รูปรอ
ปีใหม่เนาะ
อ้าวโชว์ตัวเลขโชว์ตัวเลข
เอาเดี๋ยวกำลังเขียนอยู่ครับ
เขียนอยู่บ่
เอาตัวมัน
เอาแบบไปรับทรัพย์ทันทีเลยครับผมนี่
ขีดเส้นใต้วงกลมให้พ่ออาจารย์ครับ
เอาให้ง่ายๆสิครับผม
ยัง เอา ปากกายัง
ใจเย็นๆเด้อพี่น้องเด้อคอยเบิ่งตัวเลขน้ำกันนะครับ มาจึงมือนี่มาอยู่กุดแฮนี่โอ้โศกหมานอีหลีนะครับ มีสิ่งดีๆมาให้ยังซี่ไหลอ๋อศักดิ์สิทธิ์ไผว่าสิได้พ้อกันเด้นี่
เลขเด่นเนาะเด่น
บอก
พ่อยากคือหยัง
โอ้หาตัวยากเด้ออาจารย์ศักดิ์สิทธิ์นี่ครับบ่โชคดีบ่พอเด้อ
เอาโชว์ตรงๆกล้อง
ครับผู้ก็แห่เฮาเพิ่นให้รับทรัพย์
นิ่งๆนะครับ
ครับผม
นี่ครับอศักดิ์สิทธิ์นะครับ เต็มคาราเบล
ครับผม
เต็มคาราเบลนะครับ
คาราเบลแปลว่าหยังครับผมบ่เข้าใจเด้
งวดก่อนก็ได้ 100,000
อืม หมดก้อนก็ได้100,000
ถูกต้อง
โอ้
เบิ้งได้ครับรถ
100,000 บาท รัฐบาลไทยเฮาพร้อมจำหน่าย วันที่5ที่6ออกมาจำหน่ายแล้วรัฐบาลไทยเฮา
นิ่งๆอาจารย์
จับนิ่งๆ
ให้ FC
นิ่งๆครับ
นะครับ
เฮา
นิ่ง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 
สุดพิเศษ ให้พิเศษงวดแรก ปี 2566 งวดแรกให้พิเศษ
นิ่ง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 เจ้า
นี่ล่างครับผม05ไม่ต้องกลับ
ไม่ต้องกลับ
บน4994กลับได้
มาขอประกาศหน่อย
บนกลับได้
แต่ว่า 05นี่บ่ต้องกลับเลย
ครับผมไม่ต้องกลับ
ชัดบ่พี่น้อง
เจอที่ไหนฟาดเลยแตกแน่พร้อมรับทรัพย์ก้อนโต
ภาพไม่ชัด
502 นั่นเป็นหลักมันนะครับ
ครับผม
เป็นเลขหลัก
05บ่ตัวเด่น
ครับผม
49บน
อยู่ดีๆแล้วก็มาพ้อกันพี่น้อง
เอารางวัลมาให้ครับผมรางวัลต้อนรับปีใหม่
อศักดิ์สิทธิ์ เอารางวัลมาให้ ครับ
เต็มคาราเบลเด้อพี่น้องเด้อเต็มคาราเบล
เอาไปจุกจุก
ไปจุก
ความรับทรัพย์ก่อนตัวเจอที่ไหนฟาดเลยแตกแน่
จุกจุกไปเลย
เลขเด่นเลขวิ่งวิ่งได้แม่นบ่นั่น502
ได้ครับผม
จ้ะ
แต่ว่า
อันนี้กะ
คือเน้นที่สุดคือ05คือขีดไห้นี่คือเน้นที่สุดคือล่าง นี่เอายังสี่ให้เบิ่งง่ายๆสี่บ่ได้วงกลมให้
ครับ
จ้ะ
นี่คือขีดให้05คือแสดงว่าเน้นตัวนี้แล้วก็
จ้ะ
ครับ
นี่คือล่าง
ล่างเม็ดเดียว
1,000% ชัวร์แน่นอน
1,000% ครับพี่น้อง FC ครับ
บัวแน่นอน 1,000%
รับ จุกๆไปเลยครับผมงวดวันที่17นี่
ถือนิ่งๆนะ
รับตั้งจุกๆไปเลย
ถือนิ่งๆนะอาจารย์ เจอที่ไหนฟาดโลดว่าสันอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์ว่า
ให้เข้าใจง่ายๆสิเนาะพี่แอดมินเนาะนี่คือ
ถือ
ครับ
ผมขีดให้แล้วคือตัวเน้นคือให้ล่างให้บน
ครับตัวเลขกระเด็นนี่คืออาจารย์ศักดิ์สิทธิ์นี่แหละครับพี่น้องครับ
ทำไม
ไม่ต้องกลับ แต่ว่าบนนี่พี่เสียแน่ให้กลับก็ได้
ถือนิ่งๆถือนิ่งๆอาจารย์ โชคดีดวงดีต่อไทยเฮาเนาะ มาพออาจารย์ศักดิ์สิทธิ์อยู่วัดกุดแฮ เพิ่นก็มาปล่อยแนวทางตัวเลขเด่น5เด่น0เด่น2ฟันเน้นเน้นล่าง05บน49 กลับบ่
3มา 8มา
จ้ะ
กะ
กลับบ่อาจารย์
3 ไม่มา8ไม่มา0 กับ 5มา
กับ 6 มาตัวหนึ่ง
6ไม่มา
ครับผม มาแน่นอน
ครับ
เอา FC เพิ่นว่าถ้าเขาสิแต่งเมียให้ว่าซั่น
เอาขอบคุณมากครับรับทรัพย์ก้อนตัวแน่นอน
กลับบ่เลข
FC เพิ่นว่าเด้อ
กลับได้แต่บนครับผม
กลับแต่บน
กลับแต่บน
ส่วนล่างบ่ต้องกลับ05
ครับผม
กลับให้เพิ่นก่อนสั่น
กลับแต่บนเม็ดเดียว
4994มันบ่อาจารย์
ครับผม
โอ้พี่น้องเขาโชคดีตัวท่านลังไหลเข้ามาพอดีศักดิ์สิทธิ์มาหังละมานี่พันคนเลย
ครับผม งวดแรกครับผมงวดแรกของปี 2566
เจ้ามาปล่อยอยู่กุดแฮพอดีเนาะ พ่อกันยกมือข้ามปีนั่นก็ให้แล้วแต่ว่าคนบ่เบิ่งหลายปานใดวันนี้เจ้านำมาพ่อกันอีหลีถือว่าดวงนี้พี่น้องดวงอีหลีดินี่
ออกคักออกคักออกเนี้ย
บ่ได้นัดหมายกันนี่บ่มันบ่ได้จัดฉากจังเม็ดเด้อนี่ ไม่ได้จัดฉากเลยเนาะ
ล่าง 05 ตัวเดียว
เจอกันโดยบังเอิญ
เจอกันโดยบังเอิญนะครับแสดงว่าปูเพิ่นผลักดันไม่เห็นกันนะครับ
กันยังว่าอยู่รถไผเนาะรถไผเนาะ
รถไผเนาะรถไผเนาะท้ายรถก็คือ5095จังสั้น
ท้ายรถเพิ่นก็
ว่ามันฝันเจ้ารถเจ้าของบ่เนาะบาดนี้
ลงทุนง่ายๆครับพี่แอดมินให้ FC เฮาลงทุนง่ายๆ8ไม่มา
แปดบ่มา
6ไม่มา
สามไม่มา
3ไม่มา
เลขเล่าหน่อยตัวดีดี
ที่จริงมันจะเป็น03ครับตัวนี้ล่างแต่ว่า3มาก็เลยเป็นเอาขึ้นหาเอาหาขึ้นมาแทน
มันซูมโพดมันซูมโพดเฮ็ด
จะแม่นเจ้าโซนเนาะ
05ว่าเข้าใจป่ะครับ ที่จริงตัวล่างชุดนี้มันจะเป็น
เอาอก โอ้ย จับ
3 มา
เศร้าซูมเศร้าซูมหยุดซูม
3มาผมก็เลยให้ชุดรับทรัพย์ก้อนโตชุดเดียวบ่ได้ล่าง
มันหยุดมันซูมมันก็ ไหลนั่นแหล้ว